สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาปิ้งหมูค่ะนะคะ เราหมักหมูปิ้ง กินกับข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ หมูปิ้ง หมูปิ้ง หมูปิ้งกินกับข้าวเหนียว อ๋ออันนี้มันบังกล้องเนาะ ต้องอย่างเงี้ย หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งอ่า นี่น่าจะสุกแล้ว หมูปิ้งอร่อยอร่อย เอา ข้าวโพดเขาปิ้งหรือยัง ฝั่งนี้สุกแล้วยังเหลือฝั่งนี้ยังไม่สุก โอ้ย <laughs> หลุดมือหลุดมือจะให้มันสุกอยู่ข้างนี้มันยังไม่สุก น้ำมันเยิ้มเลย หมูน้ำมันเยิ้มเลยหมู หอมน่ากินมาก อร่อยอร่อยนะคะ หมูปิ้งเรา หมักเองปิ้งเอง ตรงนี้มันยังไม่สุกเท่าไหร่ เนี่ยเจ๊ตุ่มจะให้มันสุกๆจะหน่อยตรงตรงเนี้ย ตรงนี้เหลือตรงนี้ยังไม่สุกดีหรือมันสุก แต่มันไม่กรอบเอาให้มันกรอบกรอบ หอมหอม ย่างเตาไฟเตาฟืนเตาถ่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ